มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกา 10 นาทีถึง 10 นาฬิกาทางสวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 9:10 น.โดยประมาณจนถึง 10 น.ค่ะทางสวท.ปัตตานี FM 101 MHz และทางเพจเสน่ห์ปัตตานีนะคะดิฉันจิตาพันธ์ประพันธ์วงศ์ค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับวันนี้ค่ะเรามีหลากหลายเรื่องราวนำมาพูดคุยกันนะคะเริ่มกันที่เรื่องราวของ สลากนะคะที่หลายๆคนนะคะก็จะลุ้นกันเป็นประจำนะคะซึ่งหลายคนก็จะซื้อกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เนี่ยรัฐบาลนะคะกำลังแก้ปัญหาเรื่องราวของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ขายเกินราคาด้วย คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะสำหรับสลากกินแบ่งราคา80บาทเป็นหมุดหมายสำคัญนะคะที่รัฐบาลมุ่งหวังให้เกิดขึ้นจริงค่ะจากปัญหาสลากที่แพงเกินราคาเรื้อรังมาหลายปีนะคะแล้วก็ถือเป็นช่องโหว่ ปัญหาวงจรสลากนะคะเป็นช่องทางการจำหน่ายแล้วก็มีปัจจัยหลายๆด้านนะคะล้วนแล้วแต่ทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องเดินหน้าแก้ปัญหาการปราบปราม สลากเกินราคาควบคู่กับการ ที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะเพื่อแก้ปัญหาและบรรเทาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบค่ะทั้งผู้ค้ารายย่อยเองนะคะหรือผู้ซื้อโดยในปี 2564 ที่ผ่านมาค่ะ สำนักงานสลากก็ได้มีการมอบของขวัญปีใหม่เป็นโครงการสลาก 80 บาทซึ่งเริ่มจำหน่ายงวดแรกเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2565 นะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและนนทบุรีพร้อมขยายไปทั่วภูมิภาคอีก 1,000 จุดทั่วประเทศด้วยค่ะ ซึ่งรัฐบาลนะคะก็ได้หาแนวทางในการแก้ปัญหาสลากแพงค่ะที่ไม่ว่าจะกี่รัฐบาลนะคะก็ต้องพยายามแก้ไขปัญหานี้โดยระยะเวลาเนี่ยเรื้อรังกันมาหลายปีนะคะประกอบกับช่องโหว่บางอย่างที่ทำให้ปัญหานี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะสาเหตุของปัญหาทั้งหมดก็ทำให้สลากกินแบ่งของรัฐบาลเนี่ยมีการขายเกินราคาทั้งเรื่องของโครงสร้างราคา ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะการเปลี่ยนมือของสลากความเหมาะสมของสัดส่วนในการจัดสรรและการกระจายสลากค่ะและปัญหาการ ขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์ในระดับนโยบายด้วยนะคะซึ่งการซื้อสลากแบบ ขายขาดเนี่ยถ้าผู้ซื้อสลากไม่ขายไม่หมดก็จะไม่มีการซื้อสลากคืนนะคะทำให้ผู้ค้ารายย่อยเนี่ยก็ต้องแบกรับต้นทุนค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะส่งผลต่อราคาสลากที่อาจจะสูงขึ้นเพื่อคืนทุนการขายสลากที่ไม่หมดนะคะแล้วก็เรื่องราวของการจำหน่ายสลากผ่านพ่อค้าคนกลางที่เรียกว่ายี่ปัวซาปัวซีปัว โหปัวด้วยนะคะที่คอยรับซื้อสลากจากผู้ที่ได้รับสิทธิ์ค่ะโดยจะซื้อแบบยกชุดนะคะในราคาใบละ80บาทจากนั้นเหล่ายี่ปัวซาปัวพวกนี้นะคะก็จะนำไปขายต่อให้กับผู้ค้ารายย่อยที่ไม่มีสิทธิ์ในการซื้อก็ต้องบวกเพิ่มราคากันเข้าไปกว่าสลากจะถึงมือผู้ซื้อหรือผู้บริโภคเนี่ยก็ราคาเกิน80บาทไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งกลไกตลาดก็คือการจัดเลขชุดเพิ่มยอดขายด้วยปกติเนี่ยถ้าซื้อ เลขเด็ดนะคะเลขประจำงวดเนี่ยก็จะมีการแชร์เล่มสลากในกลุ่มเลขสวยต่างๆกันอยู่แล้วนะคะเป็นกลไกการปั่นราคาของผู้ค้าเขาก็จะนำมาจัดชุดแล้วก็เพิ่มมูลค่าของสลากค่ะซึ่ง การแก้ปัญหาราคาสลากแพงในรอบ7ปีนี้นะคะก็ จะเปิดโอกาสให้ผู้ค้ารายย่อยหรือผู้ค้าสลากตัวจริงเนี่ยได้โควต้ามากยิ่งขึ้นค่ะโดยทางรัฐบาลนะคะเดินหน้าแก้ปัญหาราคาของสลากนะคะที่มีความเข้มข้นแล้วก็เป็นรูปแบบเป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะโดยใช้มาตรการต่างๆนะคะในการแก้ปัญหาเรื้อรังมาเป็นเวลานานโดยได้มีการ ทำโรดแมปการดำเนินการเป็น3ระยะนะคะระยะที่3เนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการแล้วนะคะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะคะสำหรับระยะที่1 2เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เนี่ยเราแก้ปัญหาอยู่ในระยะที่3นะคะระยะที่1นะคะสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องของสลากเกินราคาเนี่ยก็มีการจัดระเบียบและการบังคับใช้กฎหมายนั่นเองค่ะโดยการปรับระบบการจัดสรรสลากตัวแทนรายย่อยให้เหลือแค่รายละ5เล่ม เท่ากันหมดทุกคนนะคะโดยเฉพาะนิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไรและองค์กรการกุศลค่ะและองค์กรคนพิการเท่านั้นนะคะ รวมถึงก็ไปปรับสัดส่วนเพิ่มกำไรให้กับตัวแทนจำหน่ายโดยเพิ่มสัดส่วนจากเดิมเนี่ย 7% ได้กำไรฉบับละ 5.60 บาทนะคะเป็น 12% ค่ะโดยได้กำไร ฉบับละ 9.60 บาทค่ะเท่ากับต้นทุนนะคะใบละ 70.40 บาทเท่านั้นนะคะซึ่งก็เพิ่มกำไรให้กับตัวแทนรายย่อยได้มากขึ้นด้วย มีการเปลี่ยนแปลงรางวัลสลากนะคะปรับรางวัลเลขท้าย3ตัวจากเดิม4รางวัลเปลี่ยนเป็น รางวัลเลขท้าย3ตัว2รางวัลรางวัลเลขหน้านะคะ3ตัวเนี่ย2รางวัลเพื่อแก้ปัญหาเรื่องสลากเลขไม่สวยขายไม่หมดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีการปรับเพิ่มปริมาณสลากต่องวดตามความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะโดยงวดวันที่17มกราคม2566นะคะได้เพิ่มปริมาณสลากเป็น 17.129 ล้านใบนะคะเพิ่มจากงวดที่ผ่านมาเนี่ย 91,500 ใบค่ะโดยใช้มาตรการทางกฎหมายนะคะมีการบังคับใช้ด้วยในกรณีที่ตัวแทนจำหน่ายและผู้ซื้อจองล่วงหน้าไม่ปฏิบัติตามสัญญาและเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายสลากเกินราคานะคะรวมถึง การไม่จำหน่ายสลากปลีกด้วยตนเองแต่นำไปขายต่อให้กับแพลตฟอร์มเอกชนต่างๆนะคะก็จะถูกยกเลิกสัญญาตัวแทนจำหน่ายและยกเลิกการเป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้าโดยในปี 2565 ที่ผ่านมานะคะได้มีผู้ถูกยกเลิกสัญญาไปแล้ว 23,689 รายค่ะนี่ก็เป็นมาตรการด้านกฎหมายนะคะในการที่จะมาแก้ไขเรื่องราวของสลากเกินราคานะคะระยะที่2ที่มีการแก้ปัญหานะคะก็คือมีการปรับแผนและทิศทางการจำหน่ายสลากด้วยค่ะ ซึ่งก็ได้มีการจัดให้มีโครงการซื้อนะคะ จองล่วงหน้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะผ่านธนาคารกรุงไทยควบคู่กับระบบการจำหน่ายผ่านระบบตัวแทนเดิมนะคะทำให้มีสลากกระจายทั่วประเทศค่ะผู้ค้าสลากนะคะเข้าถึงสลากได้ในราคาต้นทุนค่ะโดยไม่ต้องผ่านคนกลาง อย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมด้วยนะคะและมีการจำหน่ายสลากดิจิตอลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะเมื่อถูกรางวัลก็สามารถเลือกรับรางวัลผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีของทุกธนาคารได้ภายใน2ชั่วโมงค่ะซึ่งสะดวกง่ายไม่ยุ่งยากนะคะทำให้มีกระแสการตอบรับดีมากนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีการเดินหน้าสู่โครงการสลากดิจิตอลกันต่อไปนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะสำหรับโครงการการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแพลตฟอร์มการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือสลากดิจิตอลนี้นะคะมีการจำหน่ายงวดแรกในวันที่16มิถุนายน2565เป็นต้นมานะคะ จากทางกองสลากนะคะก็มีการทำข้อตกลงความร่วมมือกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนค่ะในการพัฒนาแพลตฟอร์มจำหน่ายสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะคะโดยใช้แอปพลิเคชันถุงเงินและเป๋าตังนะคะในการจำหน่ายสลากกินแบ่งของรัฐบาลผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์และจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มดิจิตอลนะคะ ซึ่งผู้ซื้อหรือผู้จองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีสิทธิ์ในการทำรายการผ่านระบบซื้อและจองล่วงหน้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะ เป็นตัวแทนการจำหน่ายสลากประเภทบุคคลทั่วไปในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคซึ่งใช้ระบบปัจจุบันอยู่นะคะส่วนวิธีการคัดเลือกของทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลของผู้สมัครเข้าร่วมโครงการตามคุณสมบัติที่กำหนดค่ะและผู้สมัครที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลแล้วนะคะ เข้ารับทำสัญญาตัวแทนจำหน่าย โครงการสลากดิจิตอลตามลำดับนั่นเองค่ะ ซึ่งหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการจำหน่ายสลากของโครงการสลากดิจิตอลนะคะ ผู้สมัครจะต้องปฏิบัติตามที่ทางเงื่อนไขของโครงการกำหนดนะคะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ เวลาของรายการปัตตานีบ้านเราในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ทีมงานช่างเทคนิคค่ะ คุณเด่นบาการนะคะ นำโดยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี นายนิพัฒน์ เพชรละมุลค่ะ ดิฉันจิตาพันธ์ ประพันธ์วงศ์ ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ